ดีโอ
อีสานเรเก้กาโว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 อีสานเลเก้กาโวกาโวกาโว
บางหนึ่งนี่มันมันทึกทึกดาอยู่บางหนึ่งเนี่ย
นี่ทุกคนเรามาเจอกันหน้าออฟฟิศวันนี้เราจะไปนี่กันอีสานเขียว
แม่
นะ
นู่น
นู่นแม่เออเราจะมาอัปเดตด้วยแม่เขามาแล้วอันนี้แม่ดิวกลับมาจากเดนมาร์กเมื่อหกโมงเช้านี่เอง
แล้วจะออกกันถึงกี่
เนี่ยจะออกแล้วเนี่ยโอเคไป
โชคดีเดินทางปลอดภัยลูกเดี๋ยวเจอกันวันเสาร์
ไปครับ ใช่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยมี อี พี แม่แยกออกมาเนาะนี่ครับวันนี้มีพี่พีเลสซี่ครับพี่ป้อง
แม่ไปได้เหรอ
ไม่ไม่แม่นี่ แม่ไปหาส้มตำกินพี่เทิร์นครับผมจากสบอนเกมกากชนมือหน่อย
ฮะ อุ้ยพี่เทิร์นใส่เสื้อไดโนเสาร์เลยเหรอ
เออโหยพี่เทิร์น
ระวังรถระวังรถ
อด พี่เทิร์นชนก่อนดีโอ้โห พี่เทิร์นขอชนมือก่อนทีเดียวไม่ไม่ไม่นี่ละนะ
กดตีน
เออโอเคแล้วก็มีมีรถพี่สบอนด้วยวันนี้นี่ฮะของของดิวก็แน่นเหมือนกันจะเป็นเสื้อครับลายดีโอที่มีสีครับผมแล้วก็มีแบบขาวดำอยู่ด้วยนะโอเคครับผมทีนี้ก่อนเดี๋ยวรีบจัดของจัดอะไรก่อนก็เดี๋ยวจะ move กันแล้วออกตัวทูอีสานเขียวครับผมไป โอเคไปออกตัวไปอีสานเขียวกันดีกว่าเดี๋ยวแวะไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ขอให้ทุกคนโชค
แวะปั๊มอยู่แล้วผมว่าเดี๋ยวอันนี้เดาเลยนะจื้อว่าอันนี้จื้อเดาเลยจื้อว่าต้องต้องมีปั๊มอ่ะ
ดาว ไม่แวะ อ๋อ
เกลียดว่ะ
ไม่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 แวะปั๊มเนี่ยไม่แวะไม่แวะไม่แวะ
เอาดิ เอาดิพี่ดิวพี่ดิวจะฉีกจื้อไปไหน
ออกตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะฮะตอนนี้บ่ายสามแล้วยังไม่ถึงยังเหลืออีกประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งถึงแหละแวะปั๊มปวดฉี่
ไอ้ดิวมีอะไรจะบอก
ว่า
สิ่งที่มึงไม่รู้
อะไรเหรอสิ่งอะไรที่ดิวไม่รู้ น้อยซื้อใหม่เหมือนกันเพิ่งซื้อใหม่มาร้านไหน อ๋อใส่สลับ
แอบทำไหมเนี่ยแอบทำกับพี่ป้อง
แล้วกูแล้วกูก็ลืมแบบว่าจะแกล้งมันนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยดิวไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
แล้วดิว อ๋อซื้อใหม่เหมือนกัน ไม่รู้ตัวเลยอะ
ไม่รู้เลยสิ่งอะไรที่ดิวไม่รู้ น้อยซื้อใหม่เหมือนกัน
ตอนมึงเดินยกข้างนี้ขึ้นอ่ะกูเตะฝั่งนี้ออกแล้วกูสวมกูเข้าไป
โถออฟฟิศ ใช่ไหมที่ออฟฟิศ
ไม่พี่ คุยกันพี่ป้องตั้งแต่พี่ดิวกำลังนี่อยู่
อยู่บนรถ
มัดของอยู่
มัดของ
เออว่า
เออ
แล้วคุยกันแบบจริงจังนะคุยแล้วพี่น่าจะได้ยินด้วยแต่พี่ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เออไม่ได้ยิน
คุยกันดังจัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวก็ค่อยไปพี่ป้องพูดปกติวะ
เอา
ไอ้ดิวไม่รู้หรอกมั้ง
ไม่รู้ไม่รู้เลย
ไม่รู้หรอกก็เลยเปลี่ยนแบบว่าปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย
อ๋อเนี่ยเมื่อกี้ก็ไม่รู้น่ะ
ยาวกูลืม ละ
ถอดรองเท้ามาโชว์ด้วยยังไม่รู้เลย
ซื้อใหม่เหมือนกันเลย
โอ้ ไปต่อไม่เป็นเลย
ซื้อใหม่เหมือนกันเลย
ดูในแมปไปอีกสองชั่วโมงครึ่งถึงและอีกแป๊บเดียวครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ลานอีสานเขียวเลยแล้วกันแต่ดูจาก
ไม่ห้องน้ำยังเขียวอะครับอีสานไม่เขียวได้ไงครับ
นี่ โอ้ยอีสานจะไม่เขียวไงไข่พี่ยังเขียวอยู่เลยนี
เฮ้ยไปชนอะไรมา
่ กระแทกกับฟุตบาทเมื่อกี้
อ๋อรักษาตัวนะครับพี่ชาย
ขอบคุณมากครับเอาว่ะเอาว่ะบอยบอยบอย มีคนโบกคนโบกคนโบกรถนะครับผมให้กับรถตู้ฮุนไดนะครับโอเค อ๋อส่องไฟส่องไฟให้เขาส่องไฟ
ใช่ครับเอา ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบครับผม
อ้าวยี่สิบบาทครับ
นี่ เก็บค่าที่จอดครับเออที่จอด
เจ้าของปั๊มเหรอครับผม
ได้แล้วโอ้ย
ตอนนี้ถ้าไม่เติมน้ำมันแล้วมาจอดเฉยยี่สิบบาทครับ
โอ้ย เอากันจริงด้วยเหรอเอากันจริงด้วยใช่ไหมเนี่ย
ตอนพี่
เฮ้ยเอาจริงว่ะพี่บ้องเอาจริงว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เรื่องเล่น เอาจริงเหรอไม่ใช่เรื่องเล่นเอาจริงเอาจริงเอาจริง
เอาจริงเลยอ่ะ
เอาจริง
และในที่สุดเราก็ถึงแล้วนี่โอ้โห สุดโล่งนี่ครับอยู่ข้างบาร์น้ำแล้วก็อยู่ข้างเวทีนี่แหละที่เราอยู่ตรงนี้แหละกว้างๆเลยตรงนี้น่าจะของเราหมดหลังเสาเป็นต้นไปเนี่ยน่าจะได้ตั้งตรงนี้
ขออนุญาตตามดิวมาเป็นปีที่สามนะครับ
ครับผม ครับผม
ผมตามคุณดิวมาเป็นปีที่สามครับ
<laughs> ผมเนี่ยจะตามไปเกาะร้านเนี่ยไม่ได้ไปสักทีเนี่ย <laughs> อ่า
มารอรอน้องไนท์รออยู่นะ เรือหัวธงเรือหัวธง
เดี๋ยว
จัดเรือหัวธงเป็น luxury ให้เลย
เออ ต้องไปนะต้องไปแล้วนะ
ต้องไปต้องไป
บิวคนนี้นายอะ
ว่างไป
ตลอดเลย
มาเลยจูดี้
นายบิวตลอด
โอเค
luxury luxury
luxury เลย นี่เขาติดป้ายไว้ด้วยโคตรเท่มี โอฮาน่า โอฮาเน่า <laughs> ไอ้ปุ่มนี้ไม่เหมือนตัวโอเลยว่ะเนี่ยมีรูป Facebook ด้วย YouTube นะ TikTok นี่อย่างเฟี้ยวขอบคุณนะครับทีมงานอีสานเขียว โอเคเดี๋ยวจัดแจงก่อนฮะจัดแจงวางรากฐานงานก่อนยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเด้อ โอเค นี่นะฮะจะเสร็จแล้วบ้านหมู่บ้านโอฮาน่าเรานี่ตรงนี้ โอเคก็ ครับ เย้บ้านบิทเทิลเสร็จแล้วบิทเทิลเป็นคนสร้างเองใช่ไหม ใช่ครับโอ้อยากอยู่บ้านบิทเทิลจังเลย เฮ้อบิทเทิลจะให้อดิวอยู่ด้วยไหมนะ ว้ายให้อดิวนอนพื้นเหรอ ว้าวคบไม่ได้บิทเทิลคบไม่ได้แล้ว โอเคนี่เสร็จแล้วแต่ว่าอีสานเขียวรอบนี้คือดิวน่าจะได้ออกไปนอนโรงแรมข้างนอกนะครับเพราะว่าอยากอาบน้ำสบายๆเนาะและนี่ก็คือธงโอฮาน่า เอ็ม ซี นะครับผมนี่ อย่างเฟี้ยว ผลงานโดยคนนี้แล้วก็ตรงนู้นเป็นโซนอ่าแม่บ้านนะครับผม
อุ้ยแก้วแรก หวานเจี๊ยบเลยสิ
อุ้ย
ขาดไม่ได้นะ มีมีซาต้องมีเบียร์
ต้องต้องมีแบบต้องมีแบบ ชื่นใจอะไรอย่างเงี้ย
มีมีเดี๋ยวมี เดี๋ยวก็เลอะทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เลอะต้องไปหาเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวก่อน
ลุงอย่าฝืนดิลุง
เดี๋ยวท้องอืดเดี๋ยวท้องอืด
ลุงอย่าฝืนดิลุงอย่าฝืนดิ
เดี๋ยวท้องอืดเดี๋ยวก่อน นอนตดได้คืนเลยคอยดูนะ ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมี
โอ้ไม่มี
ไม่ได้ทำอะไรทำอะไร
โอ้โห
ไม่
ผ้า
จบเลย
ยอมแพ้โห
เพื่ออะไร
เออโอ้ย
จบ
คืนนี้นอนฝันร้ายแน่เดี๋ยวดู
ท้องอืดท้องอืดคอยดู
เออเดี๋ยวคอยดูกินเหล้าไม่สนุกแล้ว
พูดป้าพูดป้าทั้งคืน
ใช่ลืมเอาธงอันนี้มา ธงโอฮาน่าไอโอฮาน่าคลิปอะ
ไม่มี
มีไหมอ๋อเรามีปะ
ทำใหม่ตลอด
เหรอ
ไม่เจอแล้ว
เราเราเราแจกหมดแล้วใช่ไหม
ทำใหม่ทำใหม่ตลอดโดนขโมยมั่ง
ไอ้ผืนไอ้ผืนที่แบบว่าครบรอบสามปีแล้วที่ให้คนนู้นคนนู้นเซ็นอะไม่รู้อยู่ไหน เออ
ผมจำได้ว่าตั้งแต่ผมรู้จักลุงมา ผมได้วาดธงกับลุงไปสามครั้งแล้ว แล้วก่อนหน้านั้นอีกแล้วหลังจากนั้นอีก
เราตั้งสายแจกธงมาเนี่ย
ใช่
มีแล้วไม่เคยเก็บไว้ จับแจกหมด นี่ฮะ เดี๋ยวกำลังจะกลับโรงแรม นี่คือคนมาส่งเราครับ
ผม
พี่โน่ครับ
พี่น้องเอ้ย
เสียหลังนี่เอง
บ้านเฮามันกระซำนี่แหละครับผมนะฮะ
ป๊าด
ถามเบิ่งกันครับถามเบิ่งว่าไอเฮาเมื่อใดบ่ถ้าไอเฮาเมื่อบ่ได้เดี๋ยวผมไปส่งกรุงเทพไอ้
โอ้โห เอา
เดี๋ยวที่เดี๋ยวโทรบอกเมียแล้วนะไอ้เดี๋ยวโทรบอกเมียแล้วเดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จเพื่อไปกรุงเทพเลยพี่
มาเลยมาของสี่เลยพี่
ไปกองสี่เลยพี่
โอ้โหโคตรโหด
กลับบ้านกลับบ้านโอเคครับ
ขึ้นแก๊ปขึ้นแก๊ป
ลาแล้วครับพี่โน่ขอบคุณมากครับวันนี้ได้พี่โน่มาส่งคือแบบสุดยอดโคตร exclusive
ใช่
ครับ
exclusive
รถใหม่เซียนหลังด้วยนะครับ
อันนี้ซิมูลินครับผม
ซิมูลิน
เขาเรียกว่าอะไรรถยาวๆพี่
อ่าลีมูซีน
ซิมูลิน ซิมูลี
ก็ลืมทักก็นึกว่ามีจริง
นะ
ตายแล้ว
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณหลายๆครับ
เจอกันเจอเจอกันพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้ามาครับขี่
ได้
น่าจะได้ได้ขี่มอเตอร์ไซค์หรืออะไรสักอย่างเข้ามา
ถ้าเข้ามาไม่ได้โทรบอกว่าผมเดี๋ยวพวกผมให้น้องไปรับ
โอเคครับผม
สบายสบาย
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเยือนครับผม
มา
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ยังไงเดี๋ยวผมเอาซิมูลินคันนี้ไปพี่
ลีมูซีน
ลีมูซีน
บ้าบอ
น่ารักครับคนอีสาน <laughs> คนอีสานน้ำใจน้ำใจงามงามครับ
คนอีสานน่ารักทุกคน
ใช่ตัวเองก็น่ารัก
เออแน่นอนอยู่แล้วสวยด้วย
เข้าถึงรักตัวเองไงฮิว โอเค อาบน้ำพักผ่อน เรียบร้อย ก็นี่จะเอาเสื้อมาให้ดูพรุ่งนี้แหละจะขายเสื้ออันนี้ด้วยเป็นเสื้อ meeting นะฮะ ก็พี่สบอลเอามาเยอะเอามาขายที่งานเนี่ยแหละครับจะบอกคนดูว่าเนี่ยเป็นอีสานเขียวครั้งที่สิบใช่ไหมครั้งนี้เราก็เปลี่ยนบริบทเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยเพราะว่าเท่าที่จำได้ก็คือตั้งแต่ปีแรกนู่นปีที่เขาไปอีสานเขียวปีที่สี่มั้งครั้งแรกครั้งนั้นเขาก็ไปแล้วก็นั่งรถไฟไปตัวเองโอ้ยตอนนั้นคือแบบว่าดูเดือดมากเมื่อยเขายืนตั้งแต่ประมาณสามทุ่มอ่ะรถไฟอ่ะแล้วก็แบบไปถึงแปดโมงเช้าอ่ะลงที่สถานีขอนแก่นอ่ะนี่แหละพอปีห้าก็เป็นขับรถคลาสสิกกันตอนนั้นเอารถคลาสสิกไปขับกันแต่ละคันตอนนั้นคือแบบว่ากำลังคลาสสิกกันเลยโหยขี่กันแบบว่าห้าวๆเลยตอนนั้นอย่างเฟี้ยวอ่ะขับรถกันเป็นแถวนะแต่ว่าครั้งนั้นอ่ะดีข้อดีก็คือแบบว่าทริปนั้นเป็นทริปที่ไม่มีรถใครเสียกลางทางเลยโคตรดีแต่ว่ารอบนี้เราเอาชิลนะตัวเองเรานอนโรงแรมเอาขอสบายเลยสักหนึ่งปีนะ แล้วปีอื่นค่อยว่ากันใหม่นะโอเคตอนนี้แหละฮะ ตีสามแล้วเหนื่อยไม่ไหวนอนดีกว่าหมูเฮา
มือต่อมา
มือต่อมามือนี้ครับผมนี่ออกมาจากโรงแรมแล้วออกมากินข้าวกันก็เดี๋ยวจะเข้าไปในงานนะก่อนจะเข้าภายในงานก็จะมี quest นิดหน่อยจากคนข้างในนะฮะคนข้างในฝากซื้อของมาก็มีพวกอ่ารองเท้าบูทแล้วก็ฝากซื้อวิกฝากซื้ออ่าไม้แขวนเสื้อแล้วก็เป๊ปซี่โค้กน้ำอัดลมนะตอนนี้ได้รองเท้าบูทมาแล้ว เหลือแต่ไอ้นี่เหลือแต่พวก
ฝากซื้อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับ
อะไรวะเจอ
อยากจะแบบว่ามีอะไรแตกต่างพูดเฉย
อ๋อโอเคเนี่ยแหละเดี๋ยวขอจัดข้าวจัดของก่อนเดี๋ยวแบกเป้ไปซื้อของที่เซเว่นก่อน ถึงแล้วโอ้โหภารกิจวันนี้แค่เข้าอ่ะก็ช้ำแล้วอ่ะ
มีน้องมาช่วย
เนื้อนี่สวัสดีครับ
พี่อาร์ตครับผม
นี่นี่นี่เบิ่งกล้องชื่ออะไรนะ
ชื่ออาร์ตครับ
พี่อาร์ตผมครับผมครับกับกับ
ครับ
โน่ครับ
พี่โน่โอ้ ใจดีหลายๆบอกแล้วคนอีสาน
คนอีสานใจดีครับ
แมน
ผู้สาวงามครับ
เฮ้ยจริงไหมนี่
มีแต่แบบ
ว้ายโอ้ยกางเต้นกางเต้นกางเต้นเลย
พูดแล้วขึ้น
แต่รอบนี้ก็ดีนะเพราะว่าจัดข้างเมืองเน็ตดี รถเยอะแล้วก็พี่ไปนอนโรงแรมด้วยสบาย
สบายสบายพี่
ไม่ไม่ต้องกางเต็นท์ด้วย
ใช่ใช่เห็นเลยพี่ไม่เอามาเยอะนะเนี่ย
ใช่แล้วข้างในมีไปเซตหนึ่งใหญ่ๆแล้ว
อ๋อ
เมื่อวานตอนดึกใช่โอเคเข้างานการหมูเฮา คนหลายอีหลีขอบคุณนะครับคุณทุกคนครับนี่พี่ๆเขามีซาเล้งไปส่งถึงบูธเลยน่ารักมากครับพี่ๆสตาฟอีสานเขียวทุกท่านขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจริงๆไปรอดแล้ว
พวกเราไปอีสานเขียวรักแน่นเกี่ยวมันข้าวเหนียวติดตรึงมาต้องมาก็เพราะความคิดถึงเสียวรำพึงถึงอีกปีที่ราบสู่เด้อหมู่เฮาไปอีสานเขียวรักแน่นเกี่ยวมันข้าวเหนียวติดตรึงมาต้องมาก็เพราะความคิดถึงเสียวรำพึงถึงอีสานเขียว
หาเราเจอ สวัสดีครับลุง ลุงตั้งร้านแล้วเหรอ
ตั้งร้านแล้วขายได้พักหนึ่งแล้วพักก่อน
พักก่อนนะร้อนนะ
ร้อนเลย
แอร์ติดไหม ดีอยู่นะ โอเค เรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้นครับเช้านี้เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันต่อ เดี๋ยวขออ่านเอาจัดเสื้อจัดอะไรลงมาก่อนก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีไป นี่ครับผมร้านของเราร้านของโอฮาน่าหมูเฮาด้วยครับนี่ครับผมมองจากข้างนอก แหมสวยงามเป็นหมู่บ้านตอนนี้ก็เปิดทำการแล้วนะ มีเสื้อขายเยอะเลยมีมีแก้วครับแก้วของของจือสโตแล้วก็เสื้อของพี่ป้องครับพีพีเลซี่มีทั้งขาวแล้วก็ดำนะครับนี่เจ้าของอยู่นี่นะครับผมเดี๋ยวค่อยสูบตึดึง
อันนี้มันเป็น
เลซี่จัดอ่ะอ่าแล้วก็เป็นเสื้อของดิวเองครับนี่ DO Stolen นี่ฮะโซนรุ่นเดอะสกอร์เปียนแล้วก็มีนี่จึงปังมากนะของพี่สบอลแล้วก็เนี่ยสบอลมาแล้วแล้วก็เสื้อโอฮาน่าครับ แล้วก็รุ่นฟักยูแล้วก็รุ่น
ลายไหนดีครับผม
รุ่นลายกะโหลกแล้วก็นี่ลายไฟแล้วก็มีติ้ง
อันนี้มีแต่
แล้วก็บิทเทิล <laughs> นี่ฮะพ่อค้าพ่อค้าเราร้อนไหมหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าร้อนนี่หลี
เอาไซส์อะไร
อย่างร้อน
อย่างร้อนนะร้อนจริงอ่ะ โอ้โห โอ้โห ท่วมอ่ะ
ตัวเลื่อมเลย
ตัวเลื่อมเลยดูนิ้วดิโอ้โห เลื่อมเหมือนกัน แต่สู้ฮะสู้เดี๋ยวคืนนี้อยู่ยาวๆลุงเนี่ยอยู่ตรงนี้ตลอดเลย
อยู่นี่หน่อยไปไหนแล้วขี้เกียจเดิน
<laughs> เฝ้าเลยลุง ลุงเฝ้าที่เลย
เรียกนายดิคำละห้าร้อยนาย นาย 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 เอาจะได้ไหมคำละห้าร้อยเราวันเนี้ยอะ
จ้าเดี๋ยวพาไปดูงานแบบว่ากระชั้นชิดแบบว่าเร็วๆนะฮะเดี๋ยวพอดึกๆแล้วเดี๋ยวคนจะเยอะ แล้วเดี๋ยวดนตรีจะเล่นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะไม่มีเสียงกันนี่นี่ร้านข้างดิวเอง นี่เป็นเวทีรองนะสวยนะครับทีมอาร์ตขอชม ทีมอาร์ตสวย ดูดินี่คือเวทีนะ หนึ่งแชะหนึ่งแชะ มีร้านค้านะครับผมร้านผ้าเช็ดหน้าเป็นโซนเครื่องแต่งตัวนั้น เป็นของแต่งตัวแบบว่าฮิปปี้ฮิปปี้เพียบเลยเนี่ยฮะพอถึงบรรยากาศเย็นๆนะคนก็ออกมาเริ่มเดินกันแล้วอากาศเย็นแล้วนะตอนเนี้ยแล้วบอกเลยก็คือก็มีอีกกว้างเลยคือสุดลูกหูลูกตาเนอะเวทีใหญ่อยู่นู่นไกลๆอ่ะเดี๋ยวเวทีใหญ่เดี๋ยวพาไปดูตอนดึกๆนะเพราะว่าตรงใกล้ๆเครื่องเสียงเขาบึ้มบึ้มบึ้มเครื่องเสียงเขาใหญ่เครื่องเสียงเขาดังนะบอแมนผู้สาวซ้ำน้อย
เดี๋ยวเขาจะไปขึ้นหน้าแล้วก็จะไปแต่ขอดูหน้า
โอเค
เออก็ไปแต่งตัวละ
โอเคไปแต่งตัวนะก็ตอนนี้บรรยากาศเย็นแล้วคนเริ่มเดินออกมาเยอะแล้วก็เดี๋ยวจะเนี่ยแหละอยู่เนี่ยแหละเพลินๆยืนขายของยืนถ่ายรูปกับแฟนคลับนะครับชิวๆกันไปเนาะแต่ว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าดูคนน้อยๆนะ แต่ตอนนี้ก็คนก็กำลังทยอยกันเข้ามานะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยวันศุกร์แล้วกำลังช่วงเย็นๆคนก็กำลังเลิกงานกันมาเดี๋ยวก็มากัน หลากหลาย เพราะว่าเห็นโซนนู้นอ่ะโซนที่เป็นป่าๆน่ะเต็มเต็มเลยอากาศเย็นด้วยนะตรงนู้นอ่ะสบาย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
แก้วเทพจากที่ของจือสโตร์เก็บความเย็นได้ แปดหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ ล้านชั่วโมงเพื่อการโฆษณาเท่านั้นแต่ความจริงเก็บได้ แปดถึงสอง ชั่วโมงแต่ว่าก็นานอยู่ดีครับ
เออขอบคุณครับใครโทรมาภายในห้าสายแรกบอกเลยแถมขี้ฟันจื้อไปด้วยหนึ่งงาน
ว้ายเอาไปทำไม
หารที่ลงเฉยๆ <laughs> ใบแรกครับผมการโอฮาน่า
ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังนะนี่หลัง
เรียบร้อยค่ะ
อุ้ย
เห็นแล้วคือ
พี่อาร์ม
เห็นหัวแล้ว
เออ อีกสักคนนึง แลทิ้งอุ้ย
แลไป
นี่ของใครอ่ะ
เทาเทา ใครอ๋อพี่บิ๊กบิ๊ก
บิ๊กกี้
อาร์มบิ๊กอาร์มได้อาร์มกับบิ๊กนะครับ
แล้วเป็นคนนี้แหละ
สี่ทุ่มครับผมบรรยากาศกลายเป็นยิ่งดึกคนยิ่งเยอะยิ่งดึกคนยิ่งเยอะบ้าไปแล้วตอนนี้คือแบบว่ายืนขายของกันรัวๆแทบไม่ได้ทำอะไรเลยก็อยู่ตรงนี้แหละประจำอยู่ที่บูธเลยไม่ได้ไปไหนเลยนี่เห็นไหม
ออกไปไหนไม่ได้กลัวแบบว่าเพื่อนๆมาแล้วไม่เจอ
ใช่เพื่อนๆมาแล้วไม่เจอแล้วก็ประจำที่บูธนี่แหละอยู่กันตรงนี้แหละโอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆเลยนะครับที่มาอุดหนุนคือแบบทุกคนน่ารักจริงๆรู้สึกปลื้มปริ่มนะขายขายต่อขายของต่อละขายของต่ออุ้ยบรรยากาศน่าขายของจริงอุ้ย อุ้ยโอ้ยขายของงี้ชื่นตายตายตีหนึ่งสิบสองสมควรแก่เวลาแล้วแหละนะลุงนะ
พอแล้ว
พักผ่อน
ตีหนึ่งแล้ว
ขายตั้งแต่กี่โมงนะ
สิบเอ็ดโมง ขายตีหนึ่ง
เปิดสู้สำเพ็งเลยเราอ่ะ
สับเพลงเขายังปิดแบบเขายังเปิดแบบว่าตีหนึ่ง
เออมันเวลา
ตีหนึ่งถึงตีสี่อะไรเงี้ยนี่สิบเอ็ดโมงยังตีหนึ่ง
ยาวเลยเราอ่ะจะสู้กับเซเว่นด้วยเราอ่ะ โอเคไปครับผมเก็บร้านก่อนแป๊บหนึ่งฮัลโหลฮัลโหลเราคือแก๊งนอนโรงแรมนะครับสวัสดีแก๊งนอนโรงแรมทุกท่าน
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
วันนี้วันนี้ขายของมันมากคือเราแบบว่า
ถั่วอย่างกินถั่ว
นะเรา มันแบบว่าเออหน้าแตกมันแยะ
หน้าแตกมันแยะ
นี่
คนโคตรเยอะพี่แล้วก็
จริงจริงจริง
คนที่รักเราเราได้รู้ว่ามีคนที่รักเราคนที่ support เราเยอะมาก
ใช่เยอะมากจริงๆขอขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาอุดหนุนจริงๆเลย
เข้ามาเจอกัน
ใช่เข้ามาเจออย่างอย่างก็อย่างน้อยก็เข้ามาถ่ายรูปเข้ามาอะไรกันแล้วมาเล่นสนุกกันนะเมามันเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับผม
เราก็ถือว่าบูอยู่เหมือนกัน
ใช่บูอยู่
ไปนอนโรงแรมไม่ใช่ว่าสบายนะ
ใช่เนี่ยก็คือเนี่ยแก๊งนอนโรงแรมที่ก็ต้องเดินออกไปปากซอยเพื่อนั่งแก๊ปเข้าโรงแรม
พอเห็นหลานมาอยากมานอนกับหลานนะทีเนี้ยเขา
เออ นอนกับหลานสบายใจ บ้านมีแอร์
แล้วก็อีกเรื่องนึงเพลงดาราใหญ่ใกล้ปล่อยแล้วนะครับ
โอ้ดาราใหญ่จนแจมจนตา
จนใครเป็นดารา
ใหญ่
สบายลา
นะโอเคเฮ้ยนี่เวทีดับเวทีดับ
ภาษาปากกาเฮเหรอ
ใช่ เนี่ยไอ้ตรงแสงๆเนี่ยคันละเคสิโมคามาละเพจิเคนนะโม
เขามาเต้นตรงนี้
ละเปตะตะคินเดซะตะเคตะปัจจะเฮใช่ไหมมันจะร้องอย่างเงี้ยแหละ
มาเต้นตรงนี้แหละแล้วเต้นแบบเหมือนแบบคนพยายามไม่แบบไปนะ
อ๋อพยายามเต้นเหรอเขาเขาจะลอยๆเหนื่อยๆหน่อยอย่างงี้ป่ะแบบว่าไปเรื่อยๆไงตามจังหวะ
ไม่แล้วเขาเต้นแล้วไอ้แหลนมันอายอ่ะเขาก็เต้นท่าปกติอ่ะ
ใช่อย่าไปคิดเยอะ
ปกติยังไง
ปกติไง
ปกติเขา อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เราจะนั่งตัดเอ้ยเดินตัดตรงกลางไปขึ้นกระปอเพื่อไปลงที่ปากซอย แล้วมานี่มาที่ปากซอยเสร็จปุ๊บแล้วก็
เรียกแกร็บ
เรียกแกร็บกลับเข้าโรงแรมแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธี
ใช่
รีตองในวันนี้
เออขึ้นเดอะแกร็บไปที่เดอะโรงแรม
ใช่เดอะลงเดอะแรมเดอะแคนโฟยโอเคครับผม <laughs> แอบแถมถึงเวลาที่ต้องต้องออกเดินทาง
Yeah
yeah yeah สมาชิกแก๊งโรงแรมเรา
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go.
อันเดไปยดิบดิบดิบอันฟิวเลียน
มือต่อมา
อีกหนึ่งวันกับอีสานเขียว ตอนนี้สี่โมงครึ่ง มี บักฟ้าลั่น มาเป็นทัพเสริมในวันนี้ในการช่วยเราขายของดีโอนะครับผม อ่า โอเค ไป กิจกรรมเดิมๆ บรรยากาศ เดิมๆ แต่วันใหม่ๆ คนใหม่ๆ นี่ครับซุ้มอีสานเขียวอีกแล้ว เมื่อเมื่อวานที่เราเดินมา โอเค สรุปวันนี้คือได้เดินนะครับ ผู้พี่ตรงหน้าประตูเขาพอดีรถเขาเอาไปใช้งานก็เลย ไม่ได้นั่งรถนะครับ วันนี้ได้ย่ำต๊อก ไป ได้ดูโมเมนต์บรรยากาศงานแบบกลางวันบ้าง กลางวันเราไม่เคยได้เดินเลยนะที่เนี้ย นี่คนกลางเต็นท์มากมายครับซ้ายขวาเพียบ สวัสดีครับ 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 หนุกไหมหนุกไหม เฮ้ย ไปครับเดินทักเป็นสอสอเลยกู สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับ ปีนี้อย่าลืมเลือกผมนะครับผม เบอร์สองเบอร์สอง <laughs> โอเค นี่ครับบรรยากาศภายในงานก็มีตุกๆวิ่งภายในงานนะครับเป็นชาวบ้านก็ดีนะครับ ก็คือชาวบ้านก็ได้รายได้ไปด้วยเนาะเม็ดเงินหมุนในตัวเมืองนะครับผมดีดีดีเดี๋ยวเดินตรงไปอีกนิดนึงก็ถึงละ ตรงไปหน่อย งานอีสานเขียวอ่ะเอาจริงๆนะเป็นงานแบบวูดต็อกนะครับแต่ว่านี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่จัดในเมือง ก็เลย ดูอินเตอร์อินเตอร์หน่อย ปีนี้ตรงที่เขื่อนอ่ะน้ำท่วม แต่ที่นี่ก็ดีครับ ใครที่อยากรักสบายก็สามารถนอนโรงแรมได้ ใครที่อยากกางเต็นท์ก็กางไป มีที่ให้กางเยอะแยะ โอเคเข้ามาศูนย์กลางละ ศูนย์กลางของงานอีสานเขียวครับไปที่ใหญ่ฝั่งนู้น ที่จะเป็นรูปพระอาทิตย์อะเลยตรงนู้นเลยนี่ ของที่จะอยู่นี่เห็นตามไหม นี่ตรงนี้แหละเวทีน้อยๆเป็นรูปหนุมานเนี่ย ตรงนี้เลย อ่ะ จะถึงละอีกนิดเดียว อีกเครื่องเดียว เข้าบูธแป๊บหนึ่งครับ โอเค มาถึงก็แบบว่าลูกค้าแน่นเลยแหม ขอขายของก่อนแป๊บหนึ่งยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาถึงละ มาลุยต่อเลยครับ ต่อเนื่อง ให้ดูเป็นพิธีเปิดนะครับ นี่ได้เห็นตัวหนึ่งนี่ดู หุ่นเชิดพิศบอล โอ้ยังเหมือนอ่ะตัวเนี้ย โอ้ยคือเลยใช่เลยเนี่ยแต่คนเนี้ย
จริงเหรอตาคนนี้เหรอ
เนี่ยดูดิดูดิ โอ้ใช่เลย
น้องดูนี่
น้องดูป๊าป๊า
เหมือนป้าเปล่า เหมือนป้าเปล่า
ป๊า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 
เหมือนป้าเปล่า
<laughs> ขอเชิดหุ่นป๊าป๊า
กลัวแล้วพี่เทิร์นกลัวแล้ว
นี่ครับสวยงามครับน่ารัก เป็นภาคทางอันนี้เป็นตาโขนนะตรงนู้นตรงนู้นเป็นหุ่นเชิดของภาคกลาง อ๋อนี่เป็นเป็นแบบว่าครบสี่ภาคเลยนะครับหุ่นเชิดเจ๋งเจ๋งเจ๋งนี่ครับผม นี่ใช่เลย ยูนิคอร์นยูนิคอร์น โอ้ยรถสวยรถสวยครับ <laughs> แก๊งครับผมแก๊งฮาร์เลย์ครับผม <laughs> นี่นี่เขาเดินต่อแถวกันหลบหลบขบวน อ่านี่มีขี่ม้าด้วยนี่ครับผมม้านี่เห็นทุกปี อ่าจากพี่ๆน่าจะของพี่ๆอินเดียนนะ โอเคครับผมหลบหลบและหลบและหลบหลบเข้าร้านก่อน <laughs> สามทุ่มสิบสามล่าสุดนี่เล่น juggling โชว์แล้วนะ <laughs> เล่น juggling โชว์
เขาแบบว่ามัดลูกโป่งโชว์แล้วอ่ะ
จริงอ่ะมันลูกโป่งเพื่อเรียกลูกค้าเข้ามา
อ่า
สุดยอด น่าไปทำงานสวนสนุกนะพี่คนนี้
เสื้อหมดแล้วนะแต่เรียกลูกค้ามาเฉยมีอะไร
เรียกเรียกมาคุยด้วยอ่ะ
แค่แบบเรียกเรียกเฉยๆอะ
เหงาอ่ะเหงาอ่ะ
อะไรวะอะไรวะ
เรียกมากินเบียร์
วางแก้วบนหัวซะแล้ว
นี่ไงพี่มีนมาแล้ว
ทำทำไมเนี่ยทำทำไมเนี่ย
ไม่ไม่เคยเห็นเลยที่เขาเรียงแก้วเรียง
เออ
อ๋อ
โอ๊ก เออเออเออ
แล้วหกแล้วหกหกทางเนี้ย
ครับผมนี่ โชว์ juggling เฉยเลย
เรียกลูกค้าเรียกลูกค้า
ใช่อยู่อีสานเขียวก็ต้องมีการแบบว่ามีกิจกรรมกันหน่อยดูลูกค้าเต็มเลยนะเรียกลูกค้าเขาไม่กล้าเข้าเลยโชว์
แต่เสื้อหมดนะแต่เสื้อหมดนะแต่เรียกเรียกลูกค้าเฉย
เสื้อหมดนะเสื้อหมด ใช่ใช่ สามทุ่มสี่สิบสองเหตุการณ์ได้สงบลงแล้ว ถึงเวลาที่แบบว่าเอาไปตรงไปเต้นกันบ้างนะ
ใช่
มีวงกำลังขึ้นครับเพราะข้างๆจะเป็นเวทีเป็นเวทีเล็ก อยู่ข้างๆนี่แหละ
เล็กแค่ไหน
นี่ตอนนี้ นี่ นั่งเล่นกันอยู่
มันอยู่กันยังไงวะน่ะ
คนจิ๋วอ่ะ
เล็กเกิน
เออใหญ่อยู่เวทีเล็กก็ใหญ่เสียงดังด้วยเสียงดังแบบว่าเสียงดีแหละลำโพงดีอยู่
ได้ได้ ได้
เสื้อโอฮาน่าหมดแล้วครับ ใช่ทุกคนเสื้อโอฮาน่าไม่เหลือแล้วเกลี้ยงถอดยันตัวโชว์อ่ะเอาตัวโชว์ไปด้วยอ่ะ
ใช่
แหมไม่เหลือเลยโอเคนี่แหละครับเดี๋ยวนั่งขายของต่อไปเรื่อยๆจนถึงน่าจะประมาณสักสี่ทุ่มห้าทุ่มแหละบอกเลยว่าใครที่ได้ดูคลิปนี้อยู่เขาก็ตามมาซื้อกันได้
ตามซื้อได้
ใช่แต่ก็ไม่มีแล้วนะเป็นสนามม้าโล่งๆแล้ว
ใช่อาจจะเหลือ ถุงเยี่ยวกู มาตามเอาด้วยนะถุงเยี่ยวอะไรเงี้ย
เออ ได้มาตามมาไม่ใช่แต่มันมีออนไลน์ได้
มีออนไลน์
ของพี่ป้องซื้อได้ที่ไหน
เพจพีพีเลซี่เลย
แต่ขึ้นให้ของดีก็มีดีโอก็มีจึงปังก็มีโอฮาน่าช็อปก็มี
ตามเพจได้เลยใช่
ทักมาได้ครับผมบ้านดำก็มีเสื้อบ้านดำสวยโคตรอยากได้
แต่เขาไม่ให้
ไม่ให้ รออยู่รออยู่
เขาเพิ่งทำมาเสร็จเดี๋ยวไปเข้าไปเอาเข้าไปเอา
จ้า อ่าโอเคโอเคนี่แหละไป
ถามไหมครับ
ลุยต่อ
บอกอยู่รอบสอง เฮ้ยเขาเอาใจผู้บ่าวมาหลายแล้ว เออ มีมีผู้ใดกินฮอดแม่บ่ โอ้ เสียงดังผู้บ่าว กันผู้ใดกินฮอดแม่ให้ไปหนัง โต๊ะปากแม่ เอาไปเห็นเลยเนี่ย
ไหน
กลางวันอ่ะอันนี้เป็นร้านกาแฟที่สวยมาก
เอ้ยตรงนี้เหรอข้างๆวะ
ใช่ ใช่ใช่สมัยจืนเรียนจึงมาอ่านหนังสือกับเพื่อนอะไรเงี้ย
ข้างๆของเราวะ เอ้ยจริงเหรอนี่คือเคยอยู่จริงๆวะเนี่ยเจอ
ใช่ <laughs> ก็จริงเคยเรียนอยู่ขอนแก่นบ้าบอใช่
เอ้ยจริงวะเนี่ย กูบอกให้กูชอบวันนี้ว่ะ
มันเป็นอีสานเขียวที่ very good อ่ะ
ที่ ใช่อุ้ยที่แม่งแบบเยอะมากอะวันนี้ก็คือแม่งมาได้แบบว่าได้ enjoy กับพวกเพื่อนเราแล้วก็ยังไม่พอเจอพวก
เจลัง
พี่โน่เออพวกพวกเซหลังพวกพี่บิวบองจันออฟอีก
เอ่อบิวบอง แล้วก็อีกหลายๆคน
ใช่หลายๆคนน้องๆทีมงานน่ารักมากทุกคนจริงๆคนอีสาน หัวใจงามงามอีดีเด้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่คนอีสาน
มื้อต่อมา
ข้ามวันมาเลยครับผมวันนี้อันนี้ก็จะกลับบ้านกันแหละเที่ยงสี่สิบเที่ยงครึ่งเนาะนี่ฮะบักง่ายอ่าอยู่ข้างบนเมียนของอยู่เก็บของอยู่แล้วอู้เป็นอีสานเขียวที่แบบว่ามันมากอีกปีหนึ่งเป็นปีที่แบบว่าอีกปีนึงที่ไม่ได้เดินในงานเลยอีกครั้งนะครับเพราะว่าขายของครับอยู่แต่บูธไม่ได้ไปไหนเลยก็อยู่อยู่ในนั้นแหละอันนี้ก็ตื่นกันแล้วฮะอยู่โรงแรมก็เดี๋ยวพี่ซาบอนก็คงกลับเลยพี่ป้องก็คงไปเลาะต่อแถวเขาใหญ่นะของดิวก็กลับบ้านเลยนะครับเพราะว่าคุณจุ๋มมาแล้วคุณจุ๋มอยู่ไทยเลยนะครับผมก็ต้องรีบกลับแกอยู่สองอาทิตย์ก็เดี๋ยวแกจะไปแล้วบอกเลยว่านี่ก็คือเป็นเป็นอีสานเขียวอีกหนึ่งปีนะครับผมที่อยู่ข้างเมืองแล้วก็ดีด้วยนะฮะได้นอนโรงแรมสบายนอนตื่นสะใจเลย สบายครับผมนี่ฮะพี่ไนท์ก็หนูอยู่ในนู้นกำลังแต่งตัวอยู่ก็เนี่ยแหละฮะก็ขอปิดคลิปตรงนี้แล้วละกันนะตอนนี้ก็นั่นแหละอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะให้ช่อง DO STOLUN ด้วยนะไปฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับบ๊ายบายคนดูเนี่ย นี่ได้เห็นตัวหนึ่งได้ดู หุ่นเชิดพิศบอล โอ้ยังเหมือนอ่ะตัวเนี้ย อุ้ยคือจัดลง